อาจารย์ครับอาจารย์ลองให้แนวคิดหรือไอเดีย ที่ไม่เหมือนคนอื่นในการ ใส่อาหารพืชของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกว่าแทงทุกรอบ เราต้องใส่เขาทุกรอบอาจารย์คิดยังไงถึงเรียกได้ว่า คิดค้นวิธีการหรือนวัตกรรมใหม่ในการใส่อาหารพืชนะครับอาจารย์คิดยังไง
อ๋อที่คิดนะคิดว่าเหมือนต้นปาล์มมันแทงลูกออกมาก็เหมือนกับคนท้อง
ครับ
คนท้องเราต้องบำรุง
อ่าฮะ
พอเราคลอดออกมาแล้วเราก็ต้องบำรุงอีกเพราะฉะนั้นพี่เวลามันแทงลูกออกมาพี่จะบำรุงมันเพราะฉะนั้นเวลาแทงทีหนึ่งพี่ก็ใส่อาหารมันทีหนึ่ง
อ๋อ อ่าฮะ
ทีนี้พอแทงเสร็จ
อ่าฮะ
บำรุงพอมันตั้งท้องขึ้นมาอีกก็บำรุงแล้วก็ป้องกันไอ้ปาล์มกัดคอล่ะค่ะ
อ่าฮะ โอ้โห อ๋อ
มันจะมีอยู่ตลอดสังเกตจากที่สวนได้เลยค่ะ
ครับ
ว่ามีทุกต้นต้นไหนไม่มีจะไม่มีทลาย
อาจารย์ผมฟังอาจารย์แล้ว ผมเห็นภาพตามเลยนะมันเหมือนกับว่าเราเปรียบปาล์มเป็นลูกเป็นคนเลยนะ
ค่ะพี่จะคิดอย่างนั้นนะคะพี่จะนึกอย่างนั้น
อย่างนั้นเลยนะเราดูแลเขาดีเขาก็ดูแลเราดี
ค่ะเพราะเวลาพี่ใส่ปุ๋ยพี่จะบอก ลูกออกทลายตัวเมียนะและลูกโตๆนะลูกนะพี่จะบ่นอยู่อย่างนั้น
อ่าฮะ
ถ้าหากว่ามีชื่อก็เจ๊อ้วนนะออกลูกตัวเมียเยอะๆนะทลาย
อ่าฮะ
ทลายเยอะๆทลายใหญ่ๆนะออกลูกโตๆนะก็จะบ่นกับเขาอย่างนั้นพูดกับเขาเหมือนลูกเหมือนสิ่งมีชีวิต <chuckles> เป็นสิ่งมีชีวิตสำหรับพี่ <laughs>
ผมชอบไอเดียตรงนี้มากเลยอาจารย์บอกทุกต้นมีชื่อแล้วพูดกับเขาเพราะ
ชื่อเขามีชื่อ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็
อ่า
เวลาที่อาจารย์ให้ไอเดียความคิดก็คือว่าเวลาเราแทงปุ๊บมันเหมือนกับคนเวลาเราให้เกิดลูกคลอดลูก
ค่ะใช่
ก็ต้องบำรุงเขา
ใช่ค่ะ
และเห็นอาจารย์บอกไม่ได้ใส่แค่สูตรหนึ่งอย่างเดียวนะสูตรสองอย่างเดียวใส่สูตรหนึ่งไปด้วย
ส่วนหนึ่งก็ใส่ค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องเสริมในเรื่องของ ต้น
ลำต้นไม่แข็งแรง
ไม่ให้เขาชะลูดให้เขาแข็งแรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ท่อน้ำเลี้ยงดี
ค่ะใช่ค่ะ
บำรุงใบบำรุงต้นไปด้วยปีหนึ่งอาจารย์เห็นอาจารย์บอกใส่สูตรหนึ่งไป 2-3 รอบใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ตลอด1ปีนะ
ไม่ค่ะมากกว่านั้นค่ะ
มากกว่านั้นใช่ไหมฮะ
มากกว่าไม่ใช่
เราดูตามสภาพปัญหาเหมือนอาจารย์บอกต้นไหนที่มีเริ่มจะมีปัญหาออกอาการว่าใบเหลืองหรือทางเล็กอาจารย์ก็จะใส่สูตรหนึ่งเพิ่มเข้าไป
ใช่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้คือพอเราตัดแทงเขาออกมาแทงทลายลงมาพี่จะเสริมสูตรหนึ่งก่อนนะคะ
อ๋อ
สูตรหนึ่งสักหนึ่งช้อนเดินเป็นแถวเนี้ยแล้วก็ใส่ให้เขา
อู้อันนี้เด็ดนะฮะอาจารย์
ค่ะ
ใส่สูตรหนึ่งหนึ่งช้อน
ค่ะ
หลังจากแทงแล้ว
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นสูตรสองสองช้อนสามช้อนแล้วแต่
สูตร ค่ะสองสามช้อน
ต้นใหญ่ต้นเล็กหรือว่า
ค่ะ
ทลายที่มีอยู่เยอะมากแค่ไหน
ค่ะ ค่ะถ้าไม่นั้นก็สี่ช้อนเลย
ดูตามสภาพ
ค่ะ
เราไม่ได้ให้ตาม
ตามสูตรเป๊ะเป๊ะตามสูตรเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
งบ ตามสูตร วิชาการไม่ใช่
ค่ะไม่ค่ะ
จากประสบการณ์ล้วนๆ
ค่ะนี่
สังเกตดู
ค่ะ
โอ้โหผมชอบตรงนี้มากนะฮะอาจารย์
เพราะ ต้องสังเกตแล้วก็ดูแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่จะทำสถิติพี่จะทำนู่นทำนี่เอาไว้
เก็บข้อมูลไว้เลย
ค่ะ
สมกับเป็นอาจารย์จริงๆนะฮะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนะอาจารย์พูดมาขนาดนี้เราจะให้ดูว่าที่อาจารย์พูดไม่ได้โม้ฮะไม่ขาดคอจริงๆนะ
อืม
ฮะ
เดินดูทุกได้ทุกต้นเลย
ผมให้ดูคือไม่ได้สำรวจนะคุณลุงทองคะ มีเท่าที่เดินดูเนี่ยมีทุกต้นเลยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีขาดเลยนะ
ไม่มีขาดคอค่ะ
ขนาดสีแดงที่ทำเครื่องหมายก็ออกหมดแล้วนะ นะให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะฮะมีทุกต้นจริงๆยืนยันนะ เป็นพยานนะ
เป็นพยานค่ะ
เพราะเขาไปสำรวจมาหมดแล้วทุกสวนแล้ว
ทุกต้นเลยค่ะ เดินมาทั่วสวนเลยค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะบอกว่าสภาพดินคือดินลูกรังนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปเอาเรื่องของดินอีกทีนึงเดี๋ยวเชิญอาจารย์ด้านหน้าอ่ะสุดท้ายให้อาจารย์ฝาก อีกนิดหนึ่งครับสำหรับ วิธีใส่ปุ๋ยในความคิดหรือไอเดียของอาจารย์มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะทำการเกษตร
ค่ะ
แต่อาจารย์ บอกว่าวิธีของอาจารย์ยังไงนะอีกรอบหนึ่งครับใส่ยังไง
อ๋อหลังจากตัดก็จะใส่จะบำรุงใส่สูตรหนึ่งบำรุงค่ะเพราะว่าดิฉันจะเปรียบเทียบกับคนท้อง
ครับครับ
คนท้องพอคลอดลูกออกมาแล้วเราก็ต้องบำรุง พอกำลังตั้งท้องเราก็ต้องบำรุงอาจจะใช้สูตรอย่างนี้แหละค่ะ
บำรุงทั้งแม่บำรุงทั้งลูกบำรุงทั้งต้นบำรุงทั้งทลาย
ค่ะใช่ ค่ะจะต้องทำอย่างนั้นนะคะ
ผลออกมาเป็นที่ประทับใจมากเกินคาด
ผล ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่มีขาดคอเลย
ค่ะเกินคาดเลย
แม้กระทั่งน้องผอมของเราแม้กระทั่งต้นที่มีปัญหาโดนสีแดงพ่น
ค่ะ ค่ะ
ทำเครื่องหมายก็มีลูกทุกต้น
มี
ไม่เคยขาดคอ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ